ตัวอย่างของผู้นำผู้เสียสละ มุ่งทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่นจะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญศึกษาความละเอียดไปพร้อมๆกันได้จากคลิปนี้นะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือฆตาสนชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก ฆตาสนะในภาษาบาลีเป็นอีกหนึ่งคำที่มีความหมายว่าไฟ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ดังนั้นฆตาสนชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงไฟ ซึ่งเป็นไฟที่พญานาคพยายามที่จะเผาต้นไม้ต้นหนึ่ง เพื่อขับไล่ฝูงนกให้หนีไป เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นภิกษุผู้มีบรรณศาลาที่พักของตนถูกไฟไหม้จนหมดสิ้น เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่ามีภิกษุรูปหนึ่งครับ ได้บวชในพระพุทธศาสนา ได้อาศัยอยู่ที่พระวิหารเชตวัน ได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญาจากสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อการเวลาผ่านไปครับ ภิกษุรูปนี้ก็ได้กราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกจากพระวิหารเชตวันเพื่อไปจำพรรษาอยู่ณที่อื่น โดยได้ไปอาศัยอยู่ในเสนาสนะป่าแห่งหนึ่ง ใกล้ๆกับหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง โดยที่พักของภิกษุรูปนี้ก็คือบรรณศาลาหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นกระท่อมที่มุงด้วยหญ้าหรือใบไม้นั่นเอง และภายในเดือนแรกเท่านั้นที่ภิกษุรูปนี้มาอาศัยอยู่ในเสนาสนะป่าแห่งนี้ บรรณศาลาคือที่พักของภิกษุรูปนี้ก็ถูกไฟไหม้จนหมดสิ้น ภิกษุรูปนี้เดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง จึงได้แจ้งข่าวที่บรรณศาลาของตนถูกไฟไหม้ ให้ชาวบ้านได้รับรู้ เป็นการขอความอนุเคราะห์จากชาวบ้าน ชาวบ้านก็ได้กราบเรียนภิกษุรูปนี้ว่า ถ้าหากว่าการงานของตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะพากันมาช่วยกันสร้างบรรณศาลาหลังใหม่ ถวายแด่ภิกษุรูปนี้ เป็นความจริงนะครับ ตรงที่ว่าคฤหัสถ์เป็นผู้ที่มีกิจการงานมาก มีภาระหน้าที่มาก เมื่อทำการงานชิ้นนี้เสร็จแล้ว ก็ทำการงานอื่นต่อไปอีก ทำต่อไปอีก ทำต่อไปอีก ไม่มีที่สิ้นสุด จึงทำให้คฤหัสถ์เหล่านี้ยังไม่มีเวลาว่างพอที่จะมาช่วยกันสร้างบรรณศาลาหลังใหม่ ถวายแด่ภิกษุรูปนี้ ภิกษุรูปนี้ก็อยู่อย่างลำบาก อยู่อย่างเดือดร้อน ณ ที่ตรงนั้น อาศัยอยู่ที่กลางแจ้งบ้าง อาศัยอยู่ใต้ร่มไม้บ้าง แต่ก็มีข้อความแสดงไว้ในพระวินัยปิฎกนะครับว่า เมื่อภิกษุอยู่จำพรรษาอยู่ ถ้าหากว่าเกิดไฟไหม้ที่อยู่ของตน หรือเกิดน้ำท่วม ภิกษุสามารถที่จะออกไปอยู่ณที่อื่นได้เลย ไม่มีอาบัติไม่เป็นการกระทำที่ผิดในเรื่องนี้เลย เพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย สามารถที่จะออกไปอยู่ณที่อื่นได้เลย แต่ภิกษุรูปนี้กลับอยู่ตรงนั้น อยู่อย่างเดือดร้อน อยู่อย่างทรมานอยู่ตรงนั้น ไม่ออกไปอยู่ณที่อื่นเลย เมื่อตนเองไม่ได้ที่พักอันเป็นที่สบาย ก็มีแต่ความเดือดร้อนใจ มีแต่ความกระวนกระวายใจ อยู่อย่างเดือดร้อน ความเจริญขึ้นของกุศลธรรมและปัญญาก็ไม่มี และกาลเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ ถึงอย่างนั้นนะครับ คฤหัสถ์เหล่านั้นก็ยังไม่มีเวลาที่จะมาช่วยกันสร้างบรรณศาลาหลังใหม่ ถวายแด่ภิกษุรูปนี้เลย เมื่อออกพรรษาแล้วนะครับ ภิกษุรูปนี้จึงได้ออกจากบริเวณนี้ เดินทางไปที่พระวิหารเชตวัน เพื่อไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงกระทำปฏิสันถานคือต้อนรับภิกษุรูปนี้ พระองค์ได้ตรัสถามภิกษุรูปนี้ว่า การอยู่จำพรรษาของเธอสะดวกสบายดีหรือ การอบรมเจริญปัญญาของเธอถึงที่สุดแล้วหรือ คือหมายความว่าเธอได้บรรลุมรรคผลแล้วหรือ ประมาณนี้นะครับ ภิกษุรูปนี้จึงได้กราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การอบรมเจริญปัญญาของข้าพระองค์ไม่ไปถึงไหนเลย เพราะข้าพระองค์ไม่ได้ที่พักอันเป็นที่สบาย ข้าพระองค์มีแต่ความเดือดร้อนใจ มีแต่ความกระวนกระวายใจพระเจ้าข้า นี่คือคำกราบทูลของภิกษุรูปนี้นะครับ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำของภิกษุรูปนี้แล้ว พระองค์ก็ตรัสเตือนภิกษุรูปนี้เลยนะครับว่า ในกาลก่อนแม้สัตว์เดรัจฉาน ยังรู้ถึงสิ่งที่เป็นที่สบาย และสิ่งที่ไม่เป็นที่สบายสำหรับตนเองเลย แล้วทำไมเธอจึงไม่รู้ล่ะ นี่คือคำตรัสเตือนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็เลยเป็นเหตุทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือได้ทรงยกฆตาสนชาดกนี้ขึ้นแสดงนะครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัต ทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นนกนะครับ เจริญเติบโตตามลำดับเป็นผู้ที่มีความงามเป็นอย่างยิ่ง และในที่สุดนะครับ พระโพธิสัตว์ก็ได้เป็นหัวหน้าของฝูงนก มีฝูงนกห้อมล้อมมากมาย อาศัยอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่ถึงพร้อมด้วยกิ่งก้านสาขาและค่าคบ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ริมฝั่งสระใหญ่สระหนึ่ง ซึ่งเป็นสระที่เกิดเอง และในสระแห่งนี้นะครับ ก็มีพญานาคอาศัยอยู่ด้วย เนื่องจากว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ จึงมีกิ่งก้านที่ยื่นออกมาทางสระ ฝูงนกที่อาศัยอยู่ที่กิ่งก้านที่ยื่นออกมาทางสระ ก็ถ่ายอุจจาระลงในสระ สร้างความไม่พอใจให้กับพญานาคเป็นอย่างยิ่ง พญานาคโกรธนก ความโกรธเป็นสิ่งที่มีจริงอย่างหนึ่ง เป็นธรรมะ แต่เป็นธรรมะฝ่ายที่เป็นอกุศล เป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่นำมาซึ่งประโยชน์สุขใดๆเลยแม้แต่น้อย เมื่อถูกความโกรธครอบงำแล้ว สามารถที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เบียดเบียนผู้อื่นได้ ตามกำลังของความโกรธ เช่นเดียวกันกับพญานาคตัวนี้ ถูกความโกรธครอบงำ โกรธฝูงนก โกรธฝูงนกตรงที่ว่ามาถ่ายอุจจาระลงในที่อยู่ของตน เมื่อเขาถูกความโกรธครอบงำแล้ว จึงทำทุกอย่างเพื่อที่จะเบียดเบียนนก เขาตั้งใจที่จะเผาต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เพื่อที่จะขับไล่ฝูงนกให้หนีไป นี่คือความคิดในทางฝ่ายที่เป็นอกุศล เมื่อคิดในทางฝ่ายที่เป็นอกุศลแล้ว จะทำดีไม่ได้เลย มีแต่จะทำชั่ว เมื่อว่าโดยสภาพธรรมะแล้วนะครับ ก็ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเลย มีแต่ธรรมะ มีแต่สิ่งที่มีจริงเท่านั้นที่เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ พญานาคทำอย่างไร เมื่อฝูงนกมาอยู่พร้อมเพรียงกันบนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แล้วนะครับ พญานาคตัวนี้ก็เริ่มทำชั่วในทันทีเลย พญานาคในตอนแรกก็ทำให้สระสระนี้เดือดพล่านเลย ปานประหนึ่งว่ายกสระสระนี้ไปตั้งอยู่บนเตาเลยทีเดียว ต่อจากนั้นก็ทำให้เกิดควันขึ้น และท้ายที่สุดก็ทำให้เกิดไฟลุกขึ้นสูงเลย มุ่งที่จะเผาต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เพื่อขับไล่ฝูงนกให้หนีไป พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นหัวหน้าของฝูงนก คอยระวังภัยให้กับฝูงนกที่เป็นบริวารของตนอยู่ตลอด คอยสอดส่องคอยดูแลอยู่ตลอด เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้เลยว่า ภัยอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นกับบริวารของตน พระโพธิสัตว์จึงรีบประกาศให้ฝูงนกได้รู้โดยทั่วกันว่า นกทั้งหลายเอ๋ย ปกติแล้วเวลาที่ไฟเกิดขึ้น ต้องเอาน้ำมาดับไฟ แต่ณตอนนี้น้ำได้ลุกเป็นไฟ ไฟได้เกิดจากน้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเราเลย เมื่อเป็นเช่นนี้ขอให้พวกท่านรีบบินหนีตามเรามาเพื่อไปอยู่ณที่อื่น นี้คือคำหวังดี นี้คือคำเกื้อกูลของพระโพธิสัตว์นะครับ ที่กล่าวเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ฝูงนกที่เป็นบริวารของตน แล้วผลเป็นอย่างไรครับ บริวารของพระโพธิสัตว์มีสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งเป็นนกที่ฉลาด อีกฝ่ายหนึ่งเป็นนกที่โง่เขลา นกที่ฉลาดก็คล้อยตามคำของพระโพธิสัตว์ เชื่อฟังคำของพระโพธิสัตว์ ก็เลยบินหนีตามพระโพธิสัตว์ไปอยู่ณที่อื่น ก็ทำให้ตนเองเป็นผู้ที่มีชีวิตรอดอยู่อย่างผาสุกต่อไป ฝ่ายนกที่โง่เขลาไม่เชื่อฟังคำของพระโพธิสัตว์ ยังอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นตามเดิม จนในที่สุดนะครับ ก็ถูกไฟไหม้จนตายทั้งหมดเลย นี้คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุรูปนี้ว่า ในอดีตกาลแม้สัตว์เดรัจฉานที่ฉลาด ยังรู้จักสิ่งที่เป็นที่สบาย และสิ่งที่ไม่เป็นที่สบายสำหรับตนเองเลย แล้วทำไมเธอจึงไม่รู้ล่ะ ต่อจากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสว่าในครั้งอดีตนั้นใครเป็นใครบ้าง คือฝูงนกที่ฉลาดที่คล้อยตามคำแนะนำของหัวหน้าของฝูงนกในครั้งนั้นก็คือพุทธบริษัทในครั้งนี้ ส่วนหัวหน้าของฝูงนกที่ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ฝูงนกที่เป็นบริวารของตนในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลจากการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงชาดกนี้จบลงนะครับ เป็นเหตุทำให้ภิกษุรูปนี้ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ที่ห่างไกลแสนไกลจากกิเลสโดยประการทั้งปวง ไม่มีกิเลสใดๆเกิดขึ้นอีกเลย เป็นผู้ที่สิ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง เป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งแน่นอนนะครับ ในชาติก่อนๆ ท่านก็ต้องสะสมเหตุที่ดีมาแล้ว เคยได้ยินได้ฟังพระธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมาแล้ว เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมจึงทำให้ท่านได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคลตามลำดับขั้น จนถึงสูงสุดก็คือถึงความเป็นพระอรหันต์ จากชาดกนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นแม้ในขณะต่อไป ไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้เลย เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นล้วนเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะได้รู้ว่าอะไรเป็นที่สบายสำหรับตนเอง และอะไรไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่สบายสำหรับตนเอง เพื่อที่จะได้เสพคุ้นหรือว่าได้อาศัยสิ่งที่เป็นที่สบาย และก็ละเว้นจากสิ่งที่ไม่เป็นที่สบายสำหรับตนเอง ที่พอที่จะเข้าใจได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลรักษา เมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นก็พยาบาลรักษาให้ตนเองพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนั้น หรือเมื่อมีภัยพิบัติเกิดขึ้น สิ่งใดก็ตามที่เป็นประโยชน์สำหรับตนเองก็กระทำสิ่งนั้น ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย หรือว่าไม่ใช่ปล่อยให้ตนเองทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น แต่ควรทำสิ่งที่ควรทำเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ แล้วเพื่ออะไรต่อไปอีก นี่คือสิ่งที่ควรจะได้พิจารณาเป็นอย่างยิ่งสำหรับบุคคลผู้ที่เห็นคุณของคุณความดี และเห็นคุณของการอบรมเจริญปัญญา ผู้นั้นก็จะมีความเข้าใจว่า ถ้าชีวิตของตนเองยิ่งดำรงอยู่นานเท่าใด ก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลมากเท่านั้น เพราะเหตุว่าจะเป็นโอกาสให้ตนเองได้สะสมคุณความดี ได้อบรมเจริญปัญญาเพิ่มขึ้นต่อไปอีก สะสมที่พึ่งให้กับตนเอง เพราะคุณความดีและการอบรมเจริญปัญญานี่แหละที่จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริง เป็นสิ่งที่เป็นที่สบายสำหรับตนเองจริงๆ เพราะคุณความดีและปัญญานั้น ไม่นำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนแก่ใครๆเลยแม้แต่น้อย มีแต่จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขเท่านั้นจริงๆ และจากชาดกนี้ก็แสดงให้เห็นถึงผู้นำที่ชาญฉลาด ผู้นำที่เสียสละ ผู้นำที่มีความละเอียดรอบคอบ คอยระวังภัยให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นการทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่น สละความเห็นแก่ตัว เมื่อรู้ว่าภัยอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นกับบริวารของตน ก็บอกกล่าวให้ได้รู้โดยทั่วกัน ซึ่งเป็นความประพฤติที่ดีงาม มีความหวังดี มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ซึ่งก็คือเป็นความประพฤติที่ดีงามของพระโพธิสัตว์ จะเห็นได้เลยนะครับว่าความประพฤติที่ดีงามของพระโพธิสัตว์นั้น เป็นความประพฤติที่ควรค่าแก่การศึกษาและน้อมประพฤติตามจริงๆ เพราะเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ควรสะสมอบรมให้เจริญขึ้นในจิตใจของตนเองครับ นี่ก็คือสารธรรมข้อคิดเตือนใจดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ